กูอยู่ไหนวะเนี่ย จาโรวิสโก จาโรวิสโกโอเคจาโรวิสโกอ่ะกับลืมสวัสดีครับตอนนี้คุณอยู่กับผมมิสเตอร์ Zymbols และนี่ก็คือ Namalsk Island ใน DayZ นั่นเองครับ Namalsk Island ก็เป็น map หนึ่งของ DayZ ที่นี่ก็ขึ้นชื่อเรื่องความหนาวเย็นนั่นเองนะครับ ความหนาวเย็นของนามาร์กนะเป็นที่ขึ้นชื่อลือชาว่าจะทำให้คุณ หำแข็งจนไม่สามารถใช้การได้กันเลยทีเดียว ดูสังเกตลมปากลมหายใจนะไอ หายใจออกมาเป็นไอเลยนะ ด้านหน้า ยังไม่เห็นซอมบี้นะครับก็ ระยะ300เมตรซอมบี้ยังไม่น่าจะเกิด เฮ้ย เอาปืนผมยิงไม่ได้ เอา ปืนผมยิงไม่ออกอาจจะบั๊กนะครับ ก็เป็นไปได้ว่าปืนมันจะบั๊กวิธีเวลาปืนมันยิงไม่ออกหรือมันบั๊กก็ให้วางลงกับพื้นก่อนนะครับ แล้วก็เก็บขึ้นมาใหม่ อย่างนี้นะครับ ก็มันก็จะยิงได้แล้วโอเค จู้ โอเค สิ่งหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของนามาร์คก็คือ เสียงเอฟเฟกต์ที่ชวนขนลุกนะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงลมหรือเสียงนกร้อง นะนอกจากความหนาวแล้วเนี่ย หากคุณเล่นนามาร์คคนเดียวนะตอนกลางคืนก็อาจจะทำให้คุณ เล่นได้ไม่เป็นสุขนะ แต่มันก็ไม่มีประโยชน์สำหรับผมอ่ะ ผมฟาร์มมาแล้วนะ ยิ่งเงียบกูยิ่งคุ้นถุยเขาเล่นไปแล้วนะครับมุกนี้เราจะไม่เล่นซ้ำ ไม่มีอะไร ด้านหน้าน่าจะเป็นอาคารหลังใหญ่ที่น่าจะมีไอเทม อยู่พอสมควร ทำไมมี Engine Part Engine Part ข้างบนขึ้นได้ปะเนี่ย กูจะเอา Engine Part ไปใส่อะไรวะ ข้างบนมีไอเทมอะแต่มันขึ้นยังไงล่ะ I did you have the food? ขึ้นไม่ได้อะครับ กระป๋องเปล่า engine part กูจะขึ้นยังไงวันนี้ อ๋อ ช่างมันเถอะ นั่นน่าจะเป็น เล้าหมู ไม่เป็นไร โอเค ขวาน get it โอเค อาหารเยี่ยม bandage เอา น้ำ get it ตอนนี้ผมกำลังสงสัยว่าคนในเซิร์ฟกำลังพูดคุยกับ bloodsucker ผีดูดเลือดเหรอ bloodsucker ซอมบี้ ซึ่งมันไม่น่าจะใช่ซอมบี้ ผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร อ้าว อะไรวะ ฟ้าผ่า ฝนตก What the fuck เกิด เอ้ย หน้ามืด วิ่ง เกิดอะไรขึ้น Oh my Oh my What the heck เกิดอะไรขึ้น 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 พิมพ์ไม่ได้ อ้าว นอนเบย มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย พิมพ์กด enter ก็ไม่ได้ กด DSC ก็ไม่ได้ หมดสติเหรอ หรือตาย ยังไม่น่าตายครับ เพราะว่ายังมี มันมียังมีนะ ยังมีลมหายใจอยู่นะ แล้วกูโดนอะไรเข้าไป ฟ้าผ่า เฮ้ย มีฟ้าผ่าด้วยเหรอวะ Oh my god จะนอนอีกนะ อ้าว What the fuck Don't I got by thunder and knock down Yes กูโดนฟ้าผ่าแล้วก็ สลบไปอ่ะ เกิดอะไรขึ้น มันโดนกันทุกคนเลยวะอีช็อตก็ มันโดนกันหมดเลยเหรอเนี่ย กำลังกังวล <laughs> Bloodsucker กลับต้องมาโดนฟ้าผ่าเหรอ Cyber Minion was killed มันโดนกันทั้งเซิร์ฟหรือยังไง ฟ้าผ่าหรืออะไรวะ ครับแนะนำนะครับ map Namalsk Island ก็คุณอาจจะได้เจอ คุณอยากจะได้เจออะไรเซอร์ไพรส์แบบนี้นะ ก็คงยังไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรเดี๋ยวเราต้องไปหาคำตอบกันต่อไป Bloodsucker หรือว่าเราจะโดน Bloodsucker เฮ้ยผี อ้าวชิบหายมือสั่น <laughs> เอ้ยรถไถ รถไถ วัดรถไถ รถไถไม่ได้ เวรกรรม เวรกรรมรถไถ ไม่มือสั่น Painkiller โอ้ยยังไม่ต้องกินหรอกยิงแม่งก่อน โอเค I got you โอเคเยี่ยมรถไถน่าจะเป็นแค่ prop เหมือนว่านามาร์คมันจะมีแต่ป่าไงเนี่ยไม่ค่อยเจอเมืองเลย หรือแม้แต่หมู่บ้านแล้วก็โรงงาน แต่ผมกำลังสงสัยว่า ใครก็ได้บอกที What happened in area ขออภัยใครก็ได้บอกกูทีว่ามันเกิด อะไรขึ้นเมื่อสักครู่นี้ I got by lightning and knock down yeah ถูกฟ้าผ่าแล้วกูก็น็อกไป Google DC EVR EVR what มีคนบอกว่ามันเกี่ยวกับ EVR EVR โอ้จักรยานเยี่ยม โอ้ผีเยี่ยม โอเค I got you ขวานโอ้ผีโอ้ผี I got you ไม่มีอะไรเลย เราจะไปดู เล้าหมูฝั่งโน้นว่าอาจจะมีอะไร แต่ที่แน่เราเจอจักรยานหนึ่งคัน หรือนี่จะเป็นเจ้าของจักรยาน ก็อาจจะเป็นไปได้ครับ โอเค Nothing กระจกมองเห็นไกลๆ กระป๋องกระป๋อง กระป๋อง กระป๋องกระจก shotgun bear trap โอ้เยียกเปียก ไม่มีอะไรเลยครับ แถวนี้อาจจะเป็นแค่โซนโรงงานร้างที่มันไม่มีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวเราจะ ขับลีมูซีนนะเข้าเมือง <laughs> เราขับ BM ครับ อ๋อต้นไม้อ๋อ เยี่ยม อ๋อ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าวิ่งตัดหน้ารถนะ เพราะว่าทนายวิ่งตัดหน้ารถฉันเนี่ย อาจจะทำให้หำฉันกระแทกกับอานจักรยานก็ได้ แต่ไม่เป็นไรนะ พวกนี้ หำใหญ่นะทนทานอยู่แล้ว อ๋อเยี่ยม ด้านหน้ารู้สึกจะเป็น หอส่งเอ้ยผมเห็น deer stand โอเคด้านหน้าน่าจะมี deer stand อ๋อ โอเคตอนนี้เราถึง deer stand map นี้นะครับขอบอกไว้ว่ายิ่งสูงยิ่งหนาว ยิ่งเราขึ้นที่สูง heat โหเจอ heat pack พอดี Server will start in 30 minutes เซิร์ฟจะ restart นะครับในครึ่งชั่วโมงเรายังมีเวลาให้ หาอะไรอีก นายใช้ไม่ได้ ยิ่งสูงยิ่งหนาวนะครับก็ยิ่งคุณขึ้นพื้นที่สูงเท่าไหร่เนี่ยอากาศก็จะยิ่งหนาวเย็นลงเรื่อยๆนะ อากาศหนาวเนี่ยก็จะทำให้คุณเป็นหวัด ครับแล้วก็มือสั่นได้ อากาศหนาวธรรมดาก็ทำให้คุณมือสั่นนะเมื่อคุณอยู่ในที่ที่อากาศหนาวตอนนี้เราอยู่ที่ น่าจะเป็นเนี่ยครับโวคุต้าเนี่ยน่าจะอยู่ที่จุดนี้ เดี๋ยวลงไปข้างล่าง อากาศที่หนาว เมื่อคุณอยู่ในอากาศหนาวเป็นเวลานานคุณก็จะมือสั่น เมื่ออยู่นานเมื่อมือสั่นแล้วยังอยู่ขึ้นไปอีกเนี่ยก็ทำให้คุณเป็นไข้ได้ วิธีการขับลงเขานะครับก็คือคุณกดตัว E ค้างไว้นะครับแล้วก็ โว้ ยูฮู โอ้ยซอมบี้God damn it รอดุ้ง ผีมันชน ผม เอ๊ะหรือว่าผมชนผีช่างมันเถอะ นี่ครับวิธีการลงเขาที่ถูกต้องคือการกดตัว E ค้างไว้ครับ แล้วก็ใช้ความสามารถในการ ล็อกหลบ ถ้าคุณมีความสามารถพอคุณก็จะไม่ชนอย่างที่ผมเป็นนะ ลงรถอาจจะมีรถอยู่ก็เป็นได้ ด้านหน้าอาจจะมีพลังงาน ภาพแตก ภาพแตกภาพแตกนี่ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะมีศพนั่นไงอาจจะมีศพคนอยู่แถวนี้ครับ เฮ้ยผีไล่ ใจเย็นลูก ใจเย็น ไม่มีอะไรเลย <coughs> เฮ้ยในนี้ผีวิ่งได้ด้วยโอ้ my god ใจเย็นใจเย็นพวก ฉันมาดีนะ แถวนี้ ผมเจอขวานกี่เล่มนะเนี่ย เป็นที่ที่ขวานชุกชุมมาก โอ้โหมองไปมีแต่ป่าครับ ผมเจอ สถานที่ที่น่าจะมีสิ่งก่อสร้างเยอะโอเคโวคุต้า คูโบต้าเดี๋ยวเราจะไปเมืองคูโบต้าต่อ อีกอย่างหนึ่งในนามาร์ค ก็คือ โอ้ยเดียสแตน ก็คือผีมันเกิดในป่าด้วยครับ นั่นไง ผีมันเกิดในป่าด้วยผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดกับสิ่งก่อสร้างประเภทไหน ก็อาจจะเป็น deer stand แต่บางทีไม่มี deer stand ก็มีผีครับตรงนั้นไม่น่ามี deer stand ผมก็ไม่เข้าใจว่าผีมันเกิดกับอะไร ก็อาจจะเป็นเสาไฟอย่างแบบนั้นก็ได้นะ แต่ในนามาร์คเมื่อกี้ที่ผมลงเขามาก็เจอซอมบี้ ในนามาร์คผีมันเกิด ไปเรื่อย เพราะฉะนั้นเมื่อคุณเดินคุณต้องระวัง วิธีการเดิน นะ นอกจากคุณจะใช้ตัว X สำหรับการย่องแล้วเนี่ย การเดินบนพื้นหญ้าก็มีประโยชน์ สังเกตที่สัญญาณหูและสัญญาณตาที่ด้านขวามือ เมื่อคุณเดินบนพื้นดินเนี่ย คุณก็จะเสียงดังทำเสียงดังกว่าคุณเดินพื้นหญ้า เพราะฉะนั้นเนี่ยให้หลีกเลี่ยงพื้นดิน โดยเฉพาะถนน ถนนเป็นอะไรที่ stupid มากนะครับ ขนาดคานบนถนนผีมันยังสังเกตเห็นเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยหลีกเลี่ยงได้ก็ควรหลีกเลี่ยง Do you stand? โอ้ painkiller painkiller ขอสักอันแล้วกัน 1911 ช่าง ขอ painkiller สักอันแล้วกัน โอเค เงียบ เงียบ เงียบไปครับ บ่อน้ำน่ะเห็นไหมครับ ไม่มีสิ่งก่อสร้างแต่ผีเกิด ก็ ไม่เข้าใจ เอ้ยผี บ่อน้ำข้างหน้า ก็เป็นไปได้ว่าถ้ามีผีเกิดก็อาจจะมีไอเทม ก็ไม่แน่เหมือนกัน โหแต่เสียงเอฟเฟกต์นี่ ชวนหลอนจริงๆนะ ดี หาอะไรอยู่ล่ะ เอ้ย โอ้ย เชี่ย ขออภัย ไม่ได้มารบกวนหรอก ฉันพวกเดียวกัน การเดินในป่าอย่างนี้ก็มีโอกาสเดินชนกระทบไหล่กับ ซอมบี้ได้นะ แต่มันก็ไม่เห็นเราเหมือนกัน เมื่อกี้นี้ เฮ้ย อะไรอะ คนอะ ไม่ผี ใครเหรอ ไม่ผีมันลงไปว่ายน้ำเล่น แม่งกูหนาวจนมือสั่นมาแล้วมึง ลงไปว่ายน้ำ เยี่ยม ขอยิงผีหนึ่งตัว โอเค ไอ้กอนเอ็ม Heat pack เยี่ยม ตรงรถนี้น่าจะมีไอเทมนะ ไม่มีว่ะ เฮ้ย ขออภัย ฉันไม่ได้ตั้งใจ วิธีการวิ่งหนีผีที่ดีนะครับ ก็อย่าลืมต้นไม้นะ ต้นไม้นี่มันช่วยเราได้ดีจริงๆ เพราะฉะนั้นช่วยกันสนับสนุนน้องเนยรักโลกนะครับ นี่ครับ ต้นไม้ทำให้คุณ รอดพ้นจากซอมบี้ได้ รถถังมีไอเทมป่าวะ โอ้ นี่มึงเดินผ่านกูไปได้ไงเนี่ย บล็อกเพลเลยอ้าวตายคู่ อาจจะเกิดการปะทะกัน ขอเช็คไอเทมด้านหน้า ขออีกหน่อย ไม่โดน ขออีกหน่อย ใจเย็นอย่าเพิ่งหันมาอาจจะ โอเค เยี่ยม ไม่มีคนเกาหลีได้เหรอ มีครับ ผมว่าคนเกาหลีนะครับ ชื่อว่า แก่ยังกาม ไม่มีไอเทมเลย โอ้ นี่ผมจะต้องเอา M9SD นี่ เข้าเมืองใหญ่จริงๆเหรอ ฮัลโหล ขออภัย ใจเย็นลูก โอ้ นี่ครับ วิธีการวิ่งหนีผีครับ เข้าป่า เข้าต้นไม้ เข้าต้นไม้ แล้วก็เข้าต้นไม้นะ ผีก็มองไม่เห็นเรา เมืองข้างหน้าจะมีคนไหมเนี่ย โอ้ มีตึกสูงค่อนข้างเยอะนะ ผมกลัวจะโดนซุ่มจากพวก sniper ได้ เพราะว่ามันมีตึกสูงค่อนข้างเยอะ เป็นแหล่งที่เหมาะแก่การซุ่มยิง
You're friendly.
Shut up.
하나. We're friendly.
Shut the fuck up.
Get off side chat, dumb ass.
ฉะนั้นเดินในนี้ก็ ต้องระวัง โหแล้วนอกจาก ยอดตึกแล้วเนี่ย ต้องระวัง เดินแล้วเจอกันที่ตามมุมตึกนะ โอ้ มาครับ ไม่มีอะไรเลย ที่แปลกใจอย่างคือไม่มีผีด้วย เป็นเมืองใหญ่ที่ไม่มีคน ฮีทแพ็ค พอละ มือก็ไม่สั่น วัด โอ้ คอมพาส เยี่ยม เฮ้ย มันเห็นรถ หลังคารถสีขาวๆ ไม่รถเมล์ก็ รถไถอะที่เป็น หลังคาสูงๆหรือไม่ก็ไอ้ รถตู้ป่ะไม่น่าใช่รถตู้อ่ะมันหลังคาสีขาวเมื่อกี้นี้สูงๆน่าจะเป็นรถเมล์นะ อ้าวชิบหายออกไม่ได้ เวรกรรม ไม่รถเมล์ก็รถแทรกเตอร์ ผมว่า ก็หมายความว่ามีคนขี่มา ก็หมายความว่าตอนนี้เราจะเจอกับสิ่งมีชีวิตแล้วนะ หลังจากเจอกับสิ่งไม่มีชีวิตอยู่นานยาฮู นั่นไง รถแทรกเตอร์ครับรถแทรกเตอร์ครับเบาๆครับ มีคนขี่มาครับ มันอยู่ไหนวะ แล้วเจ้าของมันอยู่ไหนเนี่ย เราจะวางแผนนะ สโกกดาร์ก คนขับแล้วก็ขโมยรถ อ๋อเชียร์เขาไม่ได้ เจ้าของรถมันอยู่ไหนวะ มันน่าจะเข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ต หนึ่งซูเปอร์มาร์เก็ตซูเปอร์มาร์เก็ต
夏の終わり、将来の夢、大きな希望を忘れない。10年後の8月また出会えるの信じて、最高の思い出を。